สวัสดีครับ ผมบุ๋นนมนะครับผม และนี่ก็คือ 5 Facts About บุ๋นนะครับผม ครับผมก็ข้อแรกนะครับผม fact แรกก็คือบุ๋นกำลังจะซื้อรถใหม่ครับผมใช่น่าจะเป็นของขวัญชิ้นที่ 2 ที่ซื้อให้ตัวเองครับผมจากคันแรกที่ซื้อไปแล้วแบบดวงไม่ค่อยเฮงเท่าไหร่ครับผมก็เลยเปลี่ยนใหม่เพราะแบบเกิดอุบัติเหตุเยอะนิดนึงก็เลยเปลี่ยนเป็นน้องคันใหม่จากน้องเทาเป็นน้องขาวแทน
เราใช้กี่ปีคะ
ใช้มา 2 ปีแล้วครับผมก็น่าจะใช้คุ้มแล้วล่ะ แต่ด้วยความแบบหลาย ๆ อย่างอะเนาะเขาเลยแบบเปลี่ยนให้แก้เคล็ดดีกว่าเป็นแบบเป็นสีขาวแทนคันใหม่ด้วยใช่ครับผมข้อที่ 2 ก็คือ อันนี้น่าทุกคนน่าจะรอมานานก็คือบุ๋นกำลังจะออกต่างหูใหม่ครับผมมีหลายคนที่แบบถามบุ๋นมาเยอะเพราะแบบเห็นใน character ของในเฮียวินในด้ายแดงเขาจะเจาะหูเยอะๆ character บุ๋นจะเป็นอย่างเงี้ยแบบ accessory เยอะๆนิดนึงแฟนคลับก็เลยถามว่าเมื่อไหร่จะออกแบบต่างหูมาให้ก็เนี่ยครับผมกำลังจะออกแล้วผมเร็วๆนี้เลย ได้เจอแน่นอนครับ แล้วก็อย่างที่ 3กำลังจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่เหมือนกันครับผมเป็นของเซรั่มของจายอนนะครับผมแต่เป็นแบบในรูปแบบใหม่เป็น rebrand ใหม่หมดเลยทุกๆอย่างทั้งตัวขวดตัวเซรั่มอะไรทั้งหมดเลยใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเร็วๆนี้จะมีไลฟ์ด้วยแหละก็คือจะมีเปรมไปด้วยอีกคนนึงข้อที่4นะครับผมก็จะมีได้เล่นซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้ใช่ครับผมก็คือหลายคนจะรู้แหละบุ๋นเป็นคนชอบเกี่ยวกับแฟนตาซีอะไรพวกนี้แบบแวมไพร์ซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นการท้าทายใหม่ๆที่แบบเราอยากเล่นมานานแล้วก็เลยแบบพอได้เล่นเราดีใจมากแบบอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเราเลยแบบขอทีมงานอย่างน้อยถ้าตายไปขอเป็นซอมบี้ไม่อยากเล่นซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมแต่ก็ไม่รู้จะตายเปล่านะนี่ยังไม่ได้ spoil นะเพราะเราก็ไม่รู้บทเหมือนกันเรารู้แค่ตอนถ่าย pilot เฉยๆอันที่ 5 เราไม่ได้ซื้อบ้านแล้วครับเรากลายเป็นเปลี่ยนเป็นเช่าบ้านแทนใช่ครับผมด้วยความที่บ้านเก่าเราที่เราจะเอามันมีแบบปัญหาจุกจิกเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างครับผมใช่แล้วเรากลัวอีกอย่างคือแบบรายรับที่เข้ามามันจะไม่พอจะไม่แบบไม่พอที่แบบจะจ่ายค่าบ้านเรากลัวเราจะหนักเกินไปใช่เพราะแบบเราต้องมีทั้งของเราเอง แล้วก็ให้แม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรากลัวจะหนักหลายๆอย่างก็เลยแบบงั้นลดเรื่องค่าบ้านเปลี่ยนเป็นเช่าบ้านดีกว่าใช่ครับผมนี่ก็คือ 5 Facts About บุ๋นนั่นเองครับครับผมฝากติดตามโปรเจกต์ Bilibili X มาดันได้ที่ Bilibili สายวายนะครับแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของทาง Bilibili Thailand แล้วก็มาดัน .fun ด้วยครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย